ในวันนั้นเราได้เห็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์เกิดขึ้นต่อหน้า เธอเร็วยิ่งกว่าใคร แข็งแกร่งเหนือจินตนาการ เด็กอัจฉริยะคนนี้ต่อให้มีคู่แข่งมายืนขวางหน้า เธอก็ยังทำให้เราต้องอัศจรรย์อยู่ดี เธอเป็นดั่งภาพเสมือนของบูเซฟาลัส ม้าศึกคู่พระทัยของอเล็กซานเดอร์มหาราช นามของเธอคือ Grass Wonder ม้าสายพันธุ์อเมริกันที่โลดแล่นอยู่ในสนามแข่งญี่ปุ่น ผู้ชนะการแข่ง 9 จาก 15 รายการ นิสัยที่เงียบสงบ แต่กลับสามารถเร่งความเร็วช่วงท้ายได้อย่างกับปีศาจ จนได้รับฉายาว่าปีศาจสีเกาลัด แถมในเกมเธอยังมีบุคลิกสุขุมและน่ากลัว จนแฟนๆ มองว่าเธอเป็นสาวยันเดเระสาเหตุมาจากฉากใน Umamusume ซีซั่น1ที่เธอออกอาการหึงหวงที่มีต่อ Special Week ที่สนใจแต่ไซเรนซูซูกะ เพราะในชีวิตจริง Grass Wonder และ Special Week ทั้งคู่เคยซ้อมร่วมกันก่อนแข่งเดบิวต์และเป็นคู่แข่งกันตลอดกาลแถมชุดสีน้ำเงินของเธอถูกออกแบบให้ตัดกับชุดสีแดงของ Special Week เวอร์ชัน Supreme General เดิมทีแล้ว Grass Wonder เคยถูกวางคาแรคเตอร์ให้คล้ายกับเมจิโร่ไบรท์ที่มีนิสัยสุภาพและสงบ ส่วนบุคลิกแบบนักรบนั้นถูกเพิ่มมาทีหลัง แต่สาเหตุที่ทำให้เธอเป็นม้าที่สงบนั้น อาจจะเพราะเธอแค่ขี้เกียจที่จะตื่นเต้นหรือโกรธเท่านั้น เธอเป็นม้าที่ครองสนามตัวที่ 2 ต่อจากเซมโบลิลูดอฟ เธอชนะหลายรายการแข่งระยะสั้นในชีวิตจริง แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหลังจากที่เธอกระดูกแตก แถมในปี 2000 เธอไม่สามารถคุมอาหารได้ น้ำหนักเกินจนฟอร์มตก ถ้าในฟาร์มของเธอมีดอกแดนดีไลออนงอกขึ้นมา ไม่กี่วันเธอก็จะกินเรียบทั้งหมด นี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ใน Anime ซีซั่น2เรามักจะเห็นเธอกินอยู่ตลอดเวลา เธอคือม้าญี่ปุ่นตัวแรกที่มีผู้สืบสายชนะ G1 4 รุ่นต่อเนื่อง ถึงรุ่นเหลนพิกซี่ไนท์ผู้ชนะรายการ Sprinter Stakes 2001 ในเนื้อเรื่องในเกมยังบอกว่าเธอมีน้องสาว ก็คือน้องสาวแท้ๆของเธอในชีวิตจริง Wonder Again ผู้ชนะ G1 2 รายการในอเมริกา และยังมีการนำชื่อของเธอมาตั้งชื่อรายการแข่ง G3 Wonder Again Stake แถมเธอยังเป็นม้าไม่กี่ตัวที่ม้าอย่างโกชิปนั้นเคารพตอนที่ทั้งคู่อยู่คอกเกษียณเดียวกัน เวลาโกชิปเดินผ่านคอกของ Grass Wonder เธอมักจะก้มหัวเป็นการทักทาย Grass Wonder เสมอ